สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาพบกันนะคะกับแม่ครัวหัววิทย์บายครูชมบีค่ะ เราออกอากาศนะคะในรูปแบบผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และก็เป็นประจำนะคะผ่าน Facebook นะคะค้นหานะคะโดยใช้ตัวอักษรนะคะ RMUTP Live รวมถึงเรายังออกอากาศผ่านเสียงตามสายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไปพร้อมๆกันเป็นประจำด้วยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะแม่ครัววิทย์ก็มีเรื่องราวนะความรู้ทางวิทยาศาสตร์อาหารและโภชนาการนะคะมาฝากคุณผู้ฟังกันเป็นประจำ คุณผู้ฟังเข้าใจเข้าถึงเรื่องราวต่างๆที่มาฝากกันได้อย่างง่ายๆแน่นอนค่ะ และในช่วงแรกของรายการในวันนี้นะคะช่วงกระจ่างวิทยาศาสตร์มีเรื่องราวความรู้ดีๆมาฝากกันจะเป็นเรื่องราวความรู้ของเมนูอาหารไทยที่ติดอันดับโลกสัปดาห์ที่แล้วเราก็มีหนึ่งเมนูไปแล้วคือชาไทยอันดับที่เจ็ดของโลก สัปดาห์นี้ค่ะจะเป็นเรื่องราวของปาท่องโก๋อ่าหลายๆท่านนะคะก็จะอ๋อปาท่องโก๋ติดอันดับโลกด้วยหรอนะคะปาท่องโก๋เมนูอาหารของเรานะคะที่จัดว่าเป็นขนมเป็นอาหารว่าง ติดอันดับโลกเช่นเดียวกันค่ะ แต่จะเป็นอันดับที่เท่าไหร่นะติดตามกันในช่วงแรกของรายการค่ะ และสำหรับช่วงที่สองนะคะจะเป็นช่วงเปิดครัวหัววิทย์ก็จะเป็นเมนูอะไรไปไม่ได้เลยนะคะเราพูดถึงปาท่องโก๋กันวันนี้เราก็จะเปิดครัวทำปาท่องโก๋อร่อยๆทานกันค่ะ สำหรับช่วงแรกของรายการนะคะตัวปาท่องโก๋นะคะคุณผู้ฟังก็อาจจะ ทานกันอยู่แล้วนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ทานบ่อยนักเพราะว่าเนื่องจากมีการทอดในน้ำมันนะคะแล้วก็จะทำให้ได้ในส่วนของปริมาณไขมันส่วนเกินเนี่ยมากจนเกินไปถ้าทานเป็นประจำอาจจะนานๆทานทีนะคะหรือว่า ทานในส่วนที่มีการใช้ สูตรอื่นๆปาท่องโก๋อื่นๆอย่างปาท่องโก๋สเปนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นรูปแบบที่เปลี่ยนไปแต่วันนี้ค่ะตัวเมนูที่ติดอันดับของโลกเป็นปาท่องโก๋ไทยๆนั่นเอง ตัวปาท่องโก๋นะคะเป็นการนำแป้งนะคะมาจับเป็นคู่แล้วก็ทอดในน้ำมัน ที่หลายๆคนนะเวลาไปซื้อคงอาจจะเคยดูพ่อค้าแม่ค้าเขาทอดขายเราก็จะเห็นการทำในลักษณะนี้ คนไทยเรานะคะรู้จักกันดีในชื่อของปาท่องโก๋ ที่เป็นอาหารยอดนิยมที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของอาหารมื้อเช้า หลายๆคนค่ะไม่ได้ทานปาท่องโก๋อย่างเดียวมักจะทานปาท่องโก๋พร้อมกับโจ๊กอุ่นๆหรือกินคู่กับกาแฟ ร้อนๆสักแก้วหรือจะทานจิ้มกับนมข้นหวานจิ้มกับสังขยาในรสชาติต่างๆก็สามารถที่จะทาน ปาท่องโก๋ได้อย่างอร่อยในมื้อนั้น ดังนั้นค่ะ มื้อเช้านะจึงกลายเป็นมื้อที่มีความหลากหลายนะคะในรูปแบบของอาหารไม่ใช่ทานแต่ข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว แรกเริ่มเดิมทีนะคะปาท่องโก๋ของเราเนี่ยเกิดมาจากชาวจีนแต้จิ๋วค่ะ เขาได้มีการทำเมนูอันนี้ขึ้น และก็เรียกเมนูอาหารชนิดนี้ว่าอิ่วจาก้วย ชาวจีนฮกเกี้ยนค่ะจะเรียกว่าอิ่วเจี้ยก้วย นะคะส่วนภาษาจีนกลางนะคะก็จะมีนะคะก็คือเป็นอีกคำหนึ่งนะคะที่เรียกว่าโหยวเที่ยวซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะเรียกในส่วนของตัวปาท่องโก๋รูปร่างหน้าตาที่คนไทยเราคุ้นเคยกัน และณวันนี้นะคะเมื่อจะชื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เข้าใจกันก็คือในส่วนปาท่องโก๋เมนูอาหารของเราเนี่ยที่เป็น ของยอดนิยมนะคะได้ติดอันดับโลก ก็ไม่ได้ติดในอันดับ ที่ ที่อยู่กลางๆหรือท้ายๆนะคะเราติดอันดับท็อป ไฟว์ ค่ะปาท่องโก๋ของเรานะคะติดอันดับที่ห้าของหวานสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุดในโลกจากเว็บไซต์ Taste Atlas นั่นเอง โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ฟังตัวปาท่องโก๋นะคะเป็นเมนูอาหารที่รับความนิยมในประเทศเรานะคนทานกันเยอะตอนนี้นะคะไปตลาดเช้าไปเดินหาเอ่อตามร้านอาหารที่เปิดขายตอนเช้าๆเราก็มักจะเห็นร้านที่ขายปาท่องโก๋หรือตอนเย็นก็ยังมีขายปาท่องโก๋แต่จะกินในรูปแบบที่กินกับน้ำเต้าหู้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบทานได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลย ตัวของปาท่องโก๋นะคะอย่างที่บอกไปนะว่ามีชื่อเรียกหลายชื่อนะคะก็จะเป็นในภาษาจีน แปลกันว่าเป็นท่อนแป้งทอดน้ำมัน เราพบเห็นนะในรูปร่างรูปทรงที่เป็นเหมือนเอ่อตัวแป้งสองชิ้นมาทอดติดกัน นะคะแต่ณปัจจุบันมีรูปร่างแปลกตามากมายรูปไดโนเสาร์มังกรจระเข้ช้างกบดอกไม้นะคะซึ่งมีความหลากหลายตามความคิดสร้างสรรค์ดังนั้นก็ไม่น่าแปลกค่ะอร่อยด้วย แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะจะเป็นอะไรที่ Amazing นะคะเมื่อต่างชาติเนี่ยมาท่องเที่ยวในประเทศไทย แล้วก็ไม่น่าแปลกทำไมเราถึงคว้าอันดับที่ห้าของของหวานสตรีทฟู้ดที่อร่อยที่สุดในโลกเนี่ยมาครอบครองได้นั่นเอง โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ฟังตัวในส่วนของปาท่องโก๋นะคะก่อนที่จะมาได้อันดับที่ห้าเนี่ยเราเคยติดอันดับอื่นๆมาบ้างแล้วนะคะเราเคยติดอันดับ อาหารอันดับที่สี่ประเภทแป้งทอดที่อร่อยในโลก หรือจะเป็นอันดับที่สิบเก้าขนมหวานที่อร่อยในโลก อันดับที่ ยี่สิบสาม อาหารเช้าที่ได้รับคะแนนที่ดีที่สุดในโลก แล้วก็อันดับที่ สามสิบ ขนมที่อร่อยในโลก อันดับที่ สามสิบสาม ขนมแป้งทอดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก อันดับ สามสิบเจ็ด ขนมหวานสตรีทฟู้ดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก และอันดับ เจ็ดสิบเจ็ด อาหารข้างทางที่ได้รับคะแนนดีที่สุดในโลก เราก็เคยขึ้นไปอยู่ในอันดับต้นๆ ท็อปไฟว์มา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ เราเคยขึ้นไปอันดับที่สี่แล้ว แต่อยู่ในประเภทของอาหารแป้งทอดที่อร่อยที่สุดในโลกนั่นเอง ซึ่งคุณผู้ฟังนะคะ ก็คงจะเห็นนะว่าเมนูอาหารไทยของเราเนี่ยไม่ได้มีดีนะ แค่เครื่องดื่มนะคะ หรืออาหารคาว อาหารหวานเราก็มีดีเช่นกัน แล้วนี่คือสตรีทฟู้ดนะคะ ที่สามารถครองใจคนต่างชาติได้ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อ่ะก่อน เอ่อ ที่เราจะไปเปิดครัวในช่วงสอง ก่อนจบช่วงแรกนะคะ แม่โควิดขอฝากประวัติความเป็นมาที่มีการบันทึกไว้กับปาท่องโก๋มาฝากกันนะคะ ได้มีการบันทึกเอาไว้นะว่าความเป็นมาของปาท่องโก๋เนี่ยเขาย้อนกลับไปในสมัย เอ่อ ตัวของสมัยโบราณนะคะ ซ่งใต้ แม่ทัพงักฮุยเป็นแม่ทัพที่ซื่อสัตย์ มีความเก่งกาจและมีความสามารถในด้านการรบเป็นอย่างมากในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ แผ่นดินจีนเนี่ยเผชิญกับภัยคุกคามจากชนเผ่าต่างๆ ที่สร้างดินแดนของตนเอง พร้อมกับยกทัพเข้ามาแย่งชิงดินแดนและทรัพยากรตลอดเวลา อีกทั้งในราชสำนักซ่งนะคะยังยึดคติรวมอำนาจทหารเข้ามาที่ศูนย์กลาง เน้นที่ขุนนางฝ่ายบุญมากกว่าฝ่ายบู๊ ทำให้กองทัพอ่อนแอลงเป็นอย่างมาก แต่เมื่อแม่ทัพงักฮุยสามารถต่อสู้และขับไล่ข้าศึกออกไปได้ก็ทำให้ประชาชนยกย่องเขาเป็นอย่างมาก แต่การที่มีความสามารถโดดเด่นค่ะ ย่อมทำให้เกิดความไม่พอใจเกิดขึ้น โดยเฉพาะขุนนางกังฉินที่มีชื่อว่าฉินคุ้ย แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ เพราะภรรยาของฉินคุ้ยเนี่ย เอ่อ ยังไม่ได้มีบทบาท แต่เมื่อภรรยาของฉินคุ้ยมีบทบาท ได้เสนอแนะแผนการ ให้สามีไปยุยงฮ่องเต้ให้เกิดความไม่มั่นใจในแม่ทัพงักฮุย คิดว่าแม่ทัพงักฮุยไม่ซื่อตรง จึงเรียกตัวกลับมาจากชายแดนและใส่ร้ายป้ายสีแม่ทัพ จนแม่ทัพงักฮุยถูกประหารเสียชีวิตในที่สุด และเนื่องจากประชาชนนะมีความรักใคร่และก็ศรัทธาในตัวของแม่ทัพงักฮุยเป็นอย่างมาก จึงพากันโกรธแค้นและก็สาปแช่งฉินคุ้ยและภรรยา แต่ก็ไม่อาจจะทำอะไรทั้งสองได้ค่ะ ดังนั้นประชาชนจึงนำแผ่นแป้งมาประกบคู่กัน และลงไปทอดในน้ำมัน พร้อมกับสาปแช่งสามีภรรยาคู่นี้ไปด้วย โดยเรียกอาหารชนิดนี้ว่าอิ่วจากล้วย ที่มีความหมายนะคะว่าน้ำมันทอดฉินคุ้ย และก็สร้างรูปปั้นฉินคุ้ยและภรรยาในท่าทางคุกเข่าต่อหน้าสุสานของแม่ทัพงักฮุย นี่ก็เป็นบันทึกนะคะสำหรับที่มาของการเกิดตัวปาท่องโก๋นะคะในสมัยโบราณมา แต่สาเหตุที่คนไทยนะคะเมื่อเอ่อได้รับวัฒนธรรมนะคะจากคนจีนนะคะที่มาอยู่ที่ประเทศไทยเรานะคะก็ได้มีการเรียกอาหารชนิดนี้ในรูปของปาท่องโก๋ เป็นเพราะว่าในสมัยก่อนร้านที่ขายอิ๋วจาก้วยนั้นมักจะขายแป้งทอดราดน้ำตาลที่เรียกว่าปาท่องโก๋ด้วย เราก็เลยเกิดความสับสนและก็จำผิดว่าอ๋อขนมรูปร่างแบบนี้เป็นแป้งสองอันทอดติดกันเรียกว่าปาท่องโก๋ ซึ่งปาท่องโก๋ที่หมายถึงก็คืออิ๋วจาก้วยนั่นเองนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยได้ชื่อปาท่องโก๋มาจนถึงตอนนี้นั่นเองค่ะ แต่ในทางจังหวัดภาคใต้นะคะก็ยังมีอยู่บางที่นะคะที่เรียกปาท่องโก๋นี้เนี่ยว่าอิ๋วจาก้วยนะก็ รู้กันดีนะคะว่าหมายถึงปาท่องโก๋นั่นเองนี่ก็เป็นบันทึกนะคะสำหรับประวัติความเป็นมาของการถือกำเนิดของตัวผัดปาท่องโก๋ขึ้นนะคะและก็มีการ มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะคะตามยุคตามสมัยตามสภาพภูมิประเทศนะคะที่มีการทำขึ้นจนกลายมาเป็นปาท่องโก๋ที่อร่อยนะคะในปัจจุบันและเป็นเมนูนะคะที่ ทำให้ อาหารสตรีทฟู้ดนะคะที่เป็นขนมหวานของไทยเราติดอันดับที่ห้าของโลกนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่กันนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาช่วงที่สองของรายการเปิดครัวหัววิทย์กันค่ะ ค่ะ สำหรับ ช่วงที่สองของรายการแม่ครัววิทย์คุชมบีวันนี้นะคะเราจะเปิดครัวเปิดครัวทำปาท่องโก๋กรอบๆอร่อยๆทานกันค่ะวันนี้นะคะแม่ครัววิทย์ก็มีปาท่องโก๋สูตรไม่อมน้ำมันมาฝากกันพอเนื่องจากว่าเวลาเราทานอาหารนะคะเราก็จะรู้อยู่แล้วปาท่องโก๋ต้องทำการทอดลงไปลงไปในน้ำมันร้อนๆนะคะส่วนใหญ่เวลาการทอดอาหารทอดให้อร่อยให้กรอบเนี่ยก็มักจะใช้น้ำมันปาล์ม ซึ่งน้ำมันปาล์มเนี่ยก็เป็นน้ำมันที่อยู่ในประเภทของมีการเอ่อมีกรดไขมันอิ่มตัวนะคะจะมีผลในการเพิ่มตัวคอเลสเตอรอลให้กับร่างกายของเรานั่นเองถ้าเราทานในปริมาณที่มากแล้วร่างกายกำจัดไม่ได้รวมถึงการใช้น้ำมันทอดซ้ำ จะทำให้เกิดตัวของสารที่เป็นอนุมูลอิสระนะคะทำให้เกิดห่วงโซ่อาหารแล้วก็เข้าไปเป็นสารอนุมูลอิสระในร่างกายถ้าสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายตามธรรมชาติหรือจากอาหารของเราที่ทานไปเนี่ยมีไม่เพียงพอในการกำจัดตัวอนุมูลอิสระ ก็จะทำให้เกิดการตกค้าง แล้วก็จะเป็นห่วงโซ่นะคะทำให้เกิดตัว free radical เกิดขึ้นในร่างกายเราเป็นผลทำให้สุขภาพร่างกายเรานะคะไม่ค่อยดีแสดงออกด้วยผิวพรรณนะคะแล้วก็ เรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะก็จะมีผลนะคะในส่วนของการทาน กลุ่มอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง รวมไปถึงการเกิดโรคในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นโรคคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีนะคะ ตัว ตัวของตัวคอเลสเตอรอลตัว แอล ดี แอล รวมไปถึงโรคอ้วน โรคไขมันอุดตัน แล้วก็โรคหัวใจต่างๆ ก็จะเกิดตามมาจากการได้รับปริมาณ ไขมันอิ่มตัวมากจนเกินไปนั่นเอง ดังนั้นเวลาเราทานอาหารเราอยากทาน ทานได้ค่ะ ทานแต่น้อยนะคะ แล้วก็หาวิธีการนะคะในการได้รับส่วนที่เป็น เอ่อ สารอาหารนะคะ ไขมันเป็นสารอาหารนะ แต่ถ้าได้รับปริมาณมากจนเกินไปก็จะเป็นส่วนเกิน แล้วก็ควรที่จะได้รับไขมันที่เป็นไขมันดีมากกว่าไขมันไม่ดี ดังนั้นวันนี้เลยเอาปาท่องโก๋สูตรไม่อมน้ำมันมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะส่วนผสมนะคะ ก็จะมีในส่วนของแป้งสาลีอเนกประสงค์ สามถ้วย น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้ก็ไม่ฟอกสีนะคะ ก็จะดีประมาณ สอง ช้อนชา เกลือป่นนะคะ มีไอโอดีน หนึ่ง ช้อนชา น้ำมันพืชนะคะ อ่า ตอนนี้ก็จะใส่เป็นน้ำมันพืชในกลุ่มของน้ำมันตัวถั่วเหลืองก็ได้นะคะ น้ำมันรำข้าวก็ได้นะ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ ยีสต์แห้ง หนึ่ง ช้อนชา ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา แล้วก็แป้งสาลีในส่วนของตัวเอามาโรยกันตัวแป้งทอดของเราติดกันนะ รวมถึงน้ำมันพืชที่เราเตรียมไว้สำหรับทอดนั่นเอง วิธีการทำค่ะ เราก็จะทำการร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟูและเบกกิ้งโซดาเข้าด้วยกันลงในอ่างผสม จากนั้นใส่ยีสต์แห้งลงไป คนผสมให้เข้ากันค่ะ และพักไว้ จากนั้นนะคะ ไปเตรียมน้ำอุ่น น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็น้ำมันพืช ผสมให้เข้ากัน แล้วก็เตรียมพักเอาไว้ เมื่อเราได้สองส่วนมาแล้วนะคะ ส่วนที่เป็นของ ส่วนที่เป็นแป้ง และส่วนที่เป็นของเหลว เทส่วนผสมของเหลวลงในแป้ง จากนั้นนวดด้วยมือ หรือจะใช้เครื่องนวดแป้งก็ได้นะคะ สามารถทำได้ ก็นวดให้เข้ากันนะคะ ประมาณ สิบ นาที จากนั้นนำผ้าชุบน้ำหมาดๆ จะเป็นผ้าขาวบางนะคะ ก็ยิ่งดี เพื่อที่จะมาคลุมแป้ง แล้วก็พักไว้ หก ชั่วโมงค่ะ หรือว่าจะให้ข้ามคืนเลยก็ดี เพื่อให้แป้งเนี่ยเกิดการฟูเกิดขึ้น ยีสต์ทำงานนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราจะนำมาทอด เราก็จะทำการโรยแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงบนผิวที่จะนวดแป้ง แล้วจากนั้นก็นำก้อนแป้งนะคะ ที่เราพักไว้จะ หก ชั่วโมงหรือข้ามคืนก็แล้วแต่เนี่ย นำมารีดเป็นแผ่นแป้งบางๆ ใช้มีดตัดเป็นชิ้นๆขนาดเท่ากัน จากนั้นใช้ไม้แตะน้ำเปล่า แล้วก็แตะลงตรงกลางของแป้ง เอามาประกบซ้อนเบาๆให้ติดกัน พักไว้สักครู่ ระหว่างทำแป้งนะคะ ก็อย่าลืมเตรียมน้ำมันนะคะ เราต้องเตรียมน้ำมันพืชใส่ลงไปในกระทะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เวลาทอดต้องทอดน้ำมันร้อนนะคะ ถ้าทอดน้ำมันไม่ยังไม่ร้อนเนี่ย จะทำให้ตัวปาท่องโก๋เราเนี่ยอมน้ำมัน เมื่อน้ำมันร้อนนะคะ เราก็หยิบแป้งที่เราประกบซ้อนกันไว้เนี่ย ยืดแป้งยาวออกเล็กน้อย แล้วปล่อยลงไปในกระทะ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ แล้วก็ลอยขึ้นมาด้านบนของผิวน้ำมันนะคะ กลับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ให้ความร้อนความสุกเนี่ยทั่วสีของปาท่องโก๋ก็จะเป็นสีออกสีเหลืองทองนะคะ ออกน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ และเมื่อสุกนะคะ ลอยขึ้นมาด้านบนก็ช้อนนะคะ ใช้ตัวตะแกรงตักนะคะ ขึ้นมา วางทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ หรือจะวางไว้บนกระดาษทิชชู่ซับมันก็ จะได้ช่วยซับน้ำมันออกให้เราด้วยก่อนที่เราจะนำมารับประทานนั่นเอง เพียงเท่านี้แหละค่ะ เราก็จะได้ปาท่องโก๋ร้อนๆกรอบๆนะคะ เอาไว้ทานแล้ว แล้วก็อย่างที่ได้บอกไปนะคะ ในส่วนของปาท่องโก๋ เวลาเราทานนะคะ เราอาจจะดูนิดนึงว่าถ้าเราทานไม่หมดนะคะ ก็ไม่ต้องทานทำเยอะ หรือว่าทำเผื่อไว้ เพราะปาท่องโก๋ที่เป็นอาหารทอดเนี่ย ถ้าเก็บเอาไว้สักระยะหนึ่งนะคะ จะไม่กรอบนะ สูญเสียความกรอบนะคะ มีเพราะเนื่องจากสภาพอากาศของเราเนี่ย มีทั้งไอน้ำนะคะ มีทั้งความชื้น ก็จะทำให้ตัวของกรอบของทอดของเราเนี่ย แปลเปลี่ยนจาก texture ที่มีความกรอบนะคะ กลายเป็นเริ่มเหนียวนะคะ แล้วก็จนกลายเป็นนิ่มลงไปเลยนะคะ texture ที่เป็นเอกลักษณ์ของปาท่องโก๋คงความกรอบก็จะหายไป ดังนั้นทำในปริมาณที่พอทานนะคะ และก็ไม่ทอดในน้ำมันที่เอ่อเป็นน้ำมันอุณหภูมิต่ำนะคะ ทอดในน้ำมันที่ร้อนนะคะ น้ำมันอุณหภูมิในการทอดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ ก็ไม่ต้องวัดก็ได้ สังเกตจากการเอ่อดูในส่วนของลองเทสด้วยการนำเศษแป้งเล็กๆนะคะ แล้วลองจุ่มลงไปดูว่ามีการเอ่อขึ้นฟูของตัวแป้งทอดในน้ำมันมากน้อยเพียงใดนะ เอาล่ะค่ะ ในส่วนของเมนูอาหารทอดนะคะ เมื่อเราพูดกันไปแล้ว เรารู้วิธีการทำไปแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของพลังงาน คุณค่าทางอาหารที่เราจะได้รับนะคะ คุณค่าทางอาหารของปาท่องโก๋ หนึ่งคู่ให้พลังงานราว หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลแคลอรี่ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ ถ้ายิ่งตัวใหญ่ปริมาณแคลอรี่ก็เยอะเกือบถึง สองร้อย กิโลแคลอรี่ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะตัวส่วนของอาหารทอดเราเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ได้มีอร่อยแค่ปาท่องโก๋นะคะเรายังมีอร่อยอีกหลากหลายเมนูเลยนะคะอ่ะ ในส่วนของเมนูอื่นๆนะคะจากการประเมินกระแสบริโภคของคนไทยโดยสถาบันวิจัยโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลได้สำรวจการบริโภคอาหารของคนไทยทั่วประเทศในรอบสามปีที่ผ่านมาพบว่ามีอาหารยอดนิยมที่ให้พลังงานสูงๆเหมือนปาท่องโก๋แบบนี้นะคะอยู่ด้วยกันทั้งหมดเก้าชนิด ประมาณอธิบายง่ายๆว่ารู้ว่าคุณค่าทางโภชนาการที่ให้พลังงานเยอะรู้ว่าทานแล้วจะอ้วนรู้ว่าทานแล้วจะมีในส่วนของการได้รับไขมันเยอะแต่อร่อยก็ยังได้รับความนิยม อ่าเหมือนประมาณแบบรู้ว่าเสี่ยงยังไงต้องขอลองนะคะอ่ะมีอะไรบ้างนะคะเขาก็สำรวจมาพบว่าเก้าอันดับของทอดที่ คนไทยปัจจุบันนิยมอันดับแรกเลยค่ะ อ่ะคุณผู้ฟังลองทายดู อ่าตอบถูกใช่ไหมคะนั่นก็คือกล้วยทอดนั่นเองกล้วยทอดความนิยมมีถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสองปาท่องโก๋เมนูขนมหวานอันดับห้าสตรีทฟู้ดของไทยแล้วเนี่ยแหละค่ะได้ความนิยมไปถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสามค่ะขนมปังไส้ครีม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับสี่กุนเชียง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันดับห้าโดนัท สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันดับหก ข้าวเกรียบนะคะอันดับเจ็ดหมูยออันดับแปดแครกเกอร์อันดับเก้าเฟรนช์ฟราย และก็ถ้าพิจารณาเฉพาะ พื้นที่ต่างๆนะถ้าในกรุงเทพพบว่าปาท่องโก๋คะแนนมาอันดับหนึ่งคือร้อยละเอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ก็ตอบโจทย์นะคะว่าทำไมปาท่องโก๋เนี่ยถึงเป็นที่นิยมทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศนั่นเองนะคะรสชาติอร่อยนะคะมีความ นุ่มเหนียวกรอบนะคะและเรื่องของเอ่อตัวส่วนของโภชนาการนะคะปริมาณไขมันก็มีเยอะเช่นเดียวกันนะคะเราจะต้องพิจารณาไปแล้วก็ดูตามสภาพร่างกายของแต่ละคนนะคะว่าสามารถจะทานได้มากน้อยขนาดไหนนั่นเอง ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะที่แม่โควิดนำมาฝากคุณผู้ฟังกันต้องขอขอบคุณนะคะเว็บไซต์ taste atlas dot com นะคะเว็บไซต์นะคะทองเกษมนะคะเว็บไซต์ข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช คุกกิ้งกระปุก ดอท คอม แล้วก็ในส่วนของตัว มติชน อะคาเดมี่ ดอท คอม ที่มีข้อมูลเรื่องราวดีๆให้แม่โควิดรวบรวมมาฝากคุณผู้ฟังกันในสัปดาห์นี้ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็คงต้องเอ่ ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้นะเพราะว่าระยะเวลาของเราเนี่ยหมดลงแล้วนะอาจจะต้องไปหาชิมปาท่องโก๋ซะหน่อยมื้อเช้าไม่ทันแล้วคงต้องเป็นมื้อเย็นตามร้านขายน้ำเต้าหู้นะคะเมนูติดอันดับโลกนะคะณตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาไทยปาท่องโก๋ถือว่าขายดีอันดับต้นๆของประเทศเราเลยคนต่างชาติมาเที่ยวในประเทศไทยก็ต้องหาทานเช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะค่ะถ้ายังไงนะคะสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรมาฝากอีก ขอบอกใบ้ไว้นิดนึงว่าเราก็ยังไม่ move on เรายังอยู่กับเมนูอาหารที่ติดอันดับโลกแต่จะเป็นเมนูอะไรติดตามได้ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ